ในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการสอนเกี่ยวกับการสร้างเงื่อนไข IF นะครับ ซึ่งเราจะใช้สูตรหรือว่าสมการ IF เข้ามาช่วยนะครับในการที่จะสร้างเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับ จากตัวอย่างตรงนี้นะครับ เงื่อนไขก็คือว่าเราต้องการที่จะให้ รู้ว่านิสิตแต่ละคนเนี่ยได้เกรด S หรือว่า U นะครับ ซึ่งเงื่อนไขของเราก็มีอยู่ว่า นิสิตที่เรียนนะครับแล้วได้คะแนนตั้งแต่ 0 ถึง 79 เนี่ยจะได้เกรด S นะครับแต่คนขอโทษทีครับตั้งแต่ 0 ถึง 79 เนี่ยนะครับจะได้เกรด U นะครับ ส่วนคนที่ได้คะแนนตั้งแต่ 80 ถึง 100 นะครับจะได้เกรด S นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการสร้างเงื่อนไข แล้วก็ให้มันแสดงผลตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ก็คือ น้อยกว่า 80 นะครับได้ U นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 80 จะได้เกรด S นะครับ ดังนั้นนะครับเงื่อนไขของ IF ก็คือนะครับเท่า คำสั่งนะครับก็คือเท่ากับ IF แล้วก็เปิดวงเล็บตามด้วย logical test แล้วก็เครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็ value if true comma นะครับ แล้วก็ value if false นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บ ทีนี้นะครับ ตัว logical test ก็คือเงื่อนไขนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะมาทำตาม value if true นะครับ แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ ก็จะมาทำตาม value if false นะครับ ดังนั้นเรามาดูเงื่อนไขกันก่อนนะครับ เขาบอกว่า ถ้าคะแนนรวมมากกว่าหรือเท่ากับ 80 คะแนน ถ้าเกิดเป็นจริงนะครับ นิสิตจะได้เกรด S ถ้าเกิดเป็นเท็จนะครับ นิสิตจะได้เกรด U นะครับ นี่คือเงื่อนไขนะครับ ดังนั้นเราก็มา ทำนะครับ อย่างแรกก็คือหา logical test ก่อน จากตัวอย่างนะครับ ผมจะทำที่แถวที่ 7 นะครับ ดังนั้น logical test ของเรานะครับ ก็คือสังเกตว่า ถ้าเกิด f7 นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ถ้าเป็นจริงนะครับ จะได้เกรด S ถ้าเป็นเท็จจะได้เกรด U นะครับ แต่จากตัวอย่างตรงนี้นะครับ F7 มากกว่าเท่ากับ 80 นะครับ จากตัวอย่างนะครับก็คือ F7 มีค่าเท่ากับ 130 ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเป็นเกรด S นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเปลี่ยนไปนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิด F7 นะครับ มีค่าเท่ากับ 70 เกรดที่ได้ก็คือจะเป็น U นะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้ logical test ตรงนี้ก็คือ F7 มากกว่าเท่ากับ 80 นะครับ แล้วก็ value if true ก็คือ S value if false ก็คือ U นะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตรงนี้จะเป็น U นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขนะครับ if นะครับ f7 มากกว่าเท่ากับ 80 ถ้าเกิดเป็นจริงนะครับก็คือ value if true นะครับก็คือ S ถ้าเกิดเป็น false นะครับก็คือ value if false นะครับก็คือ U นะครับตรงนี้ นี่คือเงื่อนไขนะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาทำนะครับว่า จะทำได้ไหมนะครับ จากตัวอย่างนะครับ เราก็สามารถเลือกที่ฟังก์ชันได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ IF นะครับ กดที่ตกลง จากนั้นนะครับเราก็มาพิมพ์นะครับเงื่อนไขที่เราจะต้องการนะครับก็คือ logical test เมื่อกี้เราบอกว่าเงื่อนไขของเราก็คือคะแนนนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 80 ทีนี้เราก็มาดูคะแนนของเรานะครับ ตรงนี้คะแนนของเราอยู่ที่ช่อง F25 ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ว่า F25 มากกว่าหรือเท่ากับ 80 นะครับ ตรงนี้เขาก็บอกว่า F25 มากกว่าเท่ากับ 80 มันเป็นจริงเห็นไหมครับตรงนี้ ถ้ามันเป็นจริงเราต้องการให้แสดงอะไร เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเกิดเป็นจริงให้แสดงค่า S แต่ถ้าเกิดเป็นเท็จให้แสดงค่า U ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูคำตอบนะครับคำตอบที่ได้นะครับจากสูตรตรงนี้ก็คือ S เห็นไหมครับ แล้วเราก็กดตกลงนะครับ แค่นี้เราก็จะได้เกรดปรากฏขึ้นมานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการเปลี่ยนคะแนนนะครับ เกรดตรงนั้นก็จะเปลี่ยนไปตามคะแนนที่เราได้คำนวณมาตั้งแต่ต้นนะครับ ตัวนี้คือเกรดนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราไม่กดที่ฟังก์ชัน เราก็สามารถพิมพ์ลงไปเลยนะครับ จากตัวอย่างก็คือเท่ากับ if เปิดวงเล็บนะครับ logical test ก็คือ f26 มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ถ้าเป็นจริงนะครับ ก็คือ s ถ้าเป็น test ก็คือ u นะครับ ปิดวงเล็บนะครับ แล้วก็ enter นะครับ ก็จะได้ จากนั้นเราก็ทำการ copy สูตรได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ โดยที่มามุมล่างขวามือนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ มุมล่างขวามือของเซลล์นะครับ แล้วคลิกเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ลากลงมานะครับ แค่นี้นะครับ สูตรของเราก็จะถูก copy นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบนะครับคำตอบได้จากตัวอย่างนะครับ 22 คือ u 107 คือ s 49 คือ u นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตรวจสอบเงื่อนไขได้นะครับ